อดิพล ตันนิรันดรนะครับก็ก็จบวิศวกรรมศาสตร์จุฬาวสสี่สิบสี่หรือรุ่นแปดสิบห้านะครับผม ก็ จบจากภาควิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับปัจจุบันก็ทำงานอยู่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับผมในตำแหน่งวิศวกรสิ่งแวดล้อมนี่แหละครับผมแล้วก็ด้วยตำแหน่งงานปัจจุบันเนี่ยก็คือไปช่วยปฏิบัติงานอยู่บริษัทในเครือ บริษัท พี ที อาซาฮีเคมีคอลจำกัดซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างปตท.เองกับบริษัทญี่ปุ่นครับ ก็ในระหว่างเรียนนะครับก็ผมเองอยู่ภาคสิ่งแวดล้อมในในในระหว่างเรียนเนี่ยนอกจากเรื่องการเรียนซึ่งผมเองเนี่ยจบเป็นที่หนึ่งของภาคนะครับจบเป็นที่หนึ่งของภาคแล้วก็
ยอดเยี่ยมเลยนะคะ
นอกจากในในเรื่องของการเรียนแล้วเนี่ยผมเองกิจกรรมผมถือว่าชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นหนึ่งในความทรงจำซึ่งซึ่งมีค่าแล้วก็ ประทับใจมากสำหรับผมนะครับเพราะเนื่องจากว่าเนื่องจากเรื่องของการเรียนแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยยังมีโอกาสได้ได้ทำกิจกรรมคณะ ไม่ว่าจะเป็นผมเองผมได้รับเลือกเป็น หัวหน้านิสิตคณะคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬานะครับคือประธานกปสใช่ครับตรงนั้นเองเนี่ยก็
คือประธานกวส
ก็สอนผมทั้งสอนแล้วก็ให้ผมได้ใช้ทักษะนะครับสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาใช้ในในชีวิตของการทำงานเช่นเดียวกัน แล้วก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นค่ายนะครับขึ้นค่ายทำค่ายนะครับแล้วก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลของคณะครับผมตอนที่ทำงานให้ปตท.เนี่ยสิ่งที่ผมได้ไปเจอแล้วก็ทักษะที่นำมา
ทำค่ายด้วย
นอกเหนือจากทักษะด้านการเรียนแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าจบด้านสิ่งแวดล้อมมาแล้วก็ field ที่ลงไปทำกับปตท.เนี่ยคือเป็น field วิศวะสิ่งแวดล้อมนะครับโดยหลักๆแล้วก็จะดูเรื่องภาพรวมของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของบริษัทเมื่อเราจะไปลงทุนโดยเฉพาะทางบริษัทผมเนี่ยคือไปลงทุนในในจังหวัดระยองบริเวณพื้นที่มาบตาพุดอะไรพวกนี้ เราเองเราก็ต้องมีการที่จะ ตรวจสอบก่อนว่าการลงทุนของเราการการ ก่อสร้างของเราเนี่ยส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากน้อยเพียงไหน
มากน้อยเพียงใด
แล้วศึกษาว่าในพื้นที่โดยรวมตรงนั้นเนี่ย มันมีความสามารถในการรองรับนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมมากน้อยเพียงใดแล้วเราไปเพิ่ม หรือเปล่านะครับหรือเราจะสามารถที่จะหาเทคโนโลยีอะไรก็ตามที่สามารถช่วยกันลดหรือป้องกันหรือทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน นอกจากองค์ความรู้ตรงนั้นแล้วเนี่ยทักษะในเรื่องของที่ผมได้มาจากการทำกิจกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้านิสิตหรือการขึ้นค่ายหรือการอะไรเนี่ยมันสอนผมให้ให้ให้เรารู้สึกว่ารู้สึกเข้าไป คือการทำงานในในพื้นที่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องต้องทำก็คือต้องไปเรียนรู้การใช้ชีวิตของคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะครับวิศวกรหรือหรือพวกเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ดีอยากอยากไปสร้างแผนอยากไปก่อสร้างอยากไปลงทุนทำได้เลย เราก็ต้องมีการลงพื้นที่ในการพูดคุยรับฟังความคิดเห็นของของผู้มีส่วนได้เสียหรือของประชาชนตรงบริเวณนั้นด้วยว่า ถ้าเราจะขึ้นแล้วเราเรามีการจัดการประมาณนี้เนี่ยคุณคุณโอเคหรือเปล่านะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างที่บอกว่าสมัยนี้ก็คงต้องคิดคำว่ายั่งยืนอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับช่วยกันพัฒนาทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาบ้านเมืองด้วยครับก็ต้องประกอบกันสิ่งสำคัญที่ผมได้มาจากไม่ว่าจะได้มาจากการทำงานที่คณะเองนะครับทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือว่าการที่ไปเรียนในเบิร์กลีย์หรือจบกลับมาที่ทำงานที่ปตท.เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมี
ทั้งคนและสิ่งแวดล้อม
มี basis คือมีพื้นฐานเท่ากัน ความเก่งทุกคนมีเท่ากัน แต่คนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยคือต้องต้องต้องขยันแล้วก็ขยันหมั่นเพียรแล้วก็รู้จักแบ่งเวลา
อย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่องครับผม เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราสามารถทำทุกอย่างแล้วก็ทำคือทั้ง enjoy life balance work life แล้วก็ชีวิตส่วนตัวได้เท่าเทียมกันเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นตัวช่วย push เราหรือ push หรือหรือเป็นองค์ประกอบหนึ่งทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จได้ในวันนี้เนี่ยเรื่องของการแบ่งเวลาผมว่ายังไงเป็นเรื่องสำคัญ นอกเหนือจากทักษะในเรื่องของการขวนขวายหาความรู้ที่มันควรต้องมีอยู่แล้วในการที่จะกระตือรือร้นหาข้อมูลหาอะไรพวกนี้นะครับ นอกเหนือจาก วิชาการหลักที่เรามีอยู่แล้ว แล้วเราเก่งอยู่แล้วด้านการออกแบบเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราอาจต้องดึงพวก ที่คนนี้เขาคิดกันพวกพลังงานทดแทน พวกแนว management อะไรเข้ามาเพื่อทำให้ภาคเรามันดูแล้วมันมีทำให้ภาควิชาเนี่ยมันดูแล้วมันมีความน่าดึงดูดน่าสนใจ ให้น้องๆเนี่ยได้เข้ามาเรียน แล้วก็บอกเขาว่า เนี่ยคือตัวอย่างที่จบไปแล้วของของพี่ๆคณะว่าจบไปแล้วเนี่ยเรามีงานมีการทำลักษณะไหนบ้างนะครับ จบภาคนี้ไปแล้วเราไปทำอะไรนะครับ ทางเลือกที่ที่น้องๆจะได้เจอเนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง นอกเหนือจาก ภาพที่น้องเห็นก่อนเข้าภาคครับ นะครับนั่นนั่นคือเรื่องของวิชาการ
ก็คือมองในแง่ของหลักสูตร
แล้วก็ในเรื่องของการเรียนนะครับ ผมยังเชื่อว่า คณะเราหรือหรือในประเทศไทยเนี่ยเราเน้นเรื่องผลการเรียนมาก มากเกินกว่าที่จะบอกว่าทักษะที่ได้จากการเรียนมันคืออะไร ผมไปดูผมไปดูต่างประเทศเนี่ยคือนอกจากในห้องเรียนแล้วเนี่ย คือเขาก็พอเรียนเสร็จปั๊บเขาก็ไปเที่ยวอะไรของเขาเที่ยวเล่นอะไรของเขาตามตามปกติแหละ แต่ว่าเขาสิ่งที่เขาได้ได้จากห้องเรียนคือแก่นหรือหรือวิธีคิดนะครับเมืองนอกก็จะสอนวิธีคิดเยอะมากมากกว่าการท่องจำแล้วเข้าไปสอบดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือหรือเสริมในเรื่องของการเน้นเรื่องวิธีคิดนะครับเช่นเช่นเราอาจจะไม่ต้องสอนให้มันลึกมากนัก ให้นักเรียนไปค้นคว้าเองหรือไปอ่านเอง หรือสอนแก่นแล้วให้นักเรียนไปไปต่อเรื่องเองเนี่ยมันทำให้ความเข้าใจของของนิสิตนักศึกษาเนี่ยน่าจะมีมากขึ้น ครับผม